ฟังทุกท่านวันนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่ อยู่ที่ 19 องศาเซลเซียส ก็ยังหนาวนะซึ่ง ความหนาวกายเกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อน นี่ก็แสดงว่า มันเกิดการ วิปริตเปลี่ยนไปเพราะว่า อากาศร้อนอากาศหนาวซึ่งก็ได้เกิดขึ้น ท่านผู้รับชมและก็รับฟังทุกท่านในความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ จึงทำให้เราทั้งหลายได้เห็นว่า ธรรมชาติที่มีการเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ไม่มีใครที่จะยับยั้งหรือว่าต้านทานได้ เพราะว่าเป็นไป ตามกฎของธรรมชาติ ก็สิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้น สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป โดยในเรื่องเหล่านี้ <coughs> ถ้าเรา ไม่ศึกษาให้ดีไม่ทำความเข้าใจให้ดี เราไม่ทำเหตุอย่างนี้ไม่ละสิ่งเหล่านี้แล้วเราจะพบสิ่ง ที่เราจะต้องการก็คงเป็นไปไม่ได้ ในวันนี้ก็อยากจะพาท่านมาศึกษาในหมวดธรรมของพระพุทธเจ้า ในเรื่องเห็นตามความเป็นจริง เราเห็นอะไรเห็นตามความเป็นจริง เมื่อวานนี้ก็กล่าวไปแล้วว่าถ้าเราไม่ละธรรม ที่เป็นเหตุที่จะได้บรรลุธรรมหรือเข้าใจธรรมที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ ไม่ละธรรม6ประการแล้วก็ยากที่จะเห็นตรงนั้น วันนี้เรามาศึกษาในพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่15ได้ทรงกล่าวในพระไตรปิฎกหมวดนี้ว่าเห็นตามความเป็นจริงจิตจึงหลุดพ้น เราจะเห็นยังไงแล้วจิตเราจึงหลุดพ้นถ้าไม่เห็นอย่างนี้แล้วจิตก็ไม่หลุดพ้น ในเรื่องนี้พระองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปแม้ในเวทนาแม้ในสัญญาแม้ในสังขารแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายความกำหนัดเพราะความคลายกำหนัดจึงหลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณอย่างรู้ ว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่จะควรทำทำสำเร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่าง นี้มิได้มีก็หมายถึงว่าเห็นเพียงเท่านี้ ก็ชื่อว่าอยู่จบพรหมจรรย์จบพรหมจรรย์ก็คือเป็นพระอรหันต์นั่นเอง ภิกษุทั้งหลายรูปเป็นทุกข์รูปเวทนาเป็นทุกข์สัญญาเป็นทุกข์สังขารเป็นทุกข์วิญญาณเป็นทุกข์ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วย่อมเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปแม้ในเวทนาแม้ในสัญญา แม้ในสังขารแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะความคลายกำหนัดจริงจิตจึงหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณอย่างรู้ ว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่ต้องทำมิได้มี ภิกษุทั้งหลายรูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วย่อมเห็นอย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปแม้ในเวทนาแม้ในสัญญาแม้ในสังขารแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายความกำหนัดเพราะคลายความกำหนัดจึงหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นย่อมมีญาณอย่างรู้ว่า หลุดพ้นแล้วย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่จะควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่จะทำอีกมิได้มีนะ ก็เพียงเท่านี้แหละจิตก็จะหลุดพ้น คือถ้าเราเห็นอย่างนี้ เข้าใจอย่างนี้มันจะหลุดพ้น แต่ถ้าเราไม่เข้าใจตามความเป็นจริงเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ย ว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเราอย่างเงี้ย เมื่อเราไม่เข้าใจตรงนี้เรา ยังไม่หลุดพ้น แต่หลุดพ้นเราเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่ของเรา แต่ที่มันไม่ใช่ของเราก็เพราะว่ามันเป็นไปตามกฎของ อิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปบาทคืออาศัยสิ่งมีการเกิด ก็ถ้าสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็จะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปมันเป็นไปตามกฎของ ปฏิจจสมุปบาทกับอิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปบาทอย่างนี้ คำว่าปฏิจจสมุปบาทก็แปลว่าอาศัยกันได้เกิดขึ้น ก็ถ้ามันสิ่งนี้มีนะสิ่งนี้ก็จะมีเป็นไปอย่างนี้ เมื่อเข้าใจอย่างนี้ก็จะลดคลายความเชื่อว่าเป็นเพราะกรรม ในอดีตกรรมในอนาคต หรือกรรมในปัจจุบัน นะ กรรมทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นนะผู้เจ้าว่าอันนั้นก็ มันอยู่ที่ปฏิจจสมุปบาท ในกรรมที่ทั้งหมดเนี่ยที่อาตมาได้กล่าวมาก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นกรรม ถ้าเราไม่เข้าใจเหล่านี้เราไม่เบื่อหน่ายว่าการเห็นเนี่ยมันน่าเบื่อหน่ายนะ เห็นแล้วมันก็พอใจไม่พอใจหรือเฉยๆใช่ไหมก็เห็นก็เป็นอย่างนี้ซ้ำๆอย่างนี้ก็น่าเบื่อหน่าย ถ้าเราเบื่อหน่ายก็จะคลายความรักความพอใจในการเห็นไปได้ ไม่รู้จะเห็นไปเพื่ออะไรเห็นแล้วก็เป็นอย่างนี้ไม่เที่ยงรูปที่เห็นก็ไม่เที่ยง ตาที่เห็นก็ไม่เที่ยงอย่างเงี้ย เข้าใจตามความเป็นจริงมันจะเบื่อหน่าย มันเหมือนญาติโยมทั้งหลายเบื่อหน่ายจากการมี เรามีอะไรเนี่ย ตามมาด้วยความทุกข์ตามมาด้วยโทษตามมาด้วยภัยของจากการมี ยกตัวอย่างอ่ะ โยมมีตัวเราเนี่ย เราก็ทุกข์ละทุกข์ที่จะดูแลให้ข้าวให้น้ำอาบน้ำแต่งตัวคอยกินยารักษาโรคคอยให้ความอบอุ่นเห็นไหมมันเป็นทุกข์แค่ตัวเราก็ทุกข์มากแล้ว ถ้ายิ่งไปเอาคนอื่นมาเนี่ยมันก็ทุกข์เข้าไปอีก เหมือนอย่างมา กำลังบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนช่วงนี้นะเด็กก็ทุกข์ไปตามเด็กแต่เราก็ต้องคอยดูแล คอยเป็นพี่เลี้ยงเขาอย่างนี้เป็นต้นนะนี่ก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะ เขาก็ทุกข์นะเราก็ทุกข์เห็นไหมเราเห็นแล้วบางทีเด็กน้อยมันไม่รู้เรื่องอะไรมันก็น่าเบื่อหน่าย แต่ถ้าเราเห็นตามความเป็นจริงอ๋อนี่เป็นวัยของเขามันก็เป็นอย่างนี้แหละ ตอนเราเป็นเด็กเราก็เป็นอย่างนี้เขาเป็นเด็กก็เป็นอย่างนี้แต่ตอนนี้เราเป็นคนใหญ่แล้วเราก็จะ ไปเล่นอย่างเด็กก็ไม่ได้นี่เห็นถูกต้องเห็นตามความเป็นจริงก็เบื่อหน่าย ไม่รู้จะไปเล่นตุ๊กตาไม่รู้จะไปเล่นอะไรอย่างเด็กใช่ไหมฮะชีวิตเมื่อรู้ตามความเป็นจริงก็จะเบื่อหน่าย เหมือนกับเราเล่นกับชีวิตที่มันมีอยู่บนโลกนี้ว่า เป็นของจริงจังเป็นของอะไรแท้จริงเป็นเหมือนบทละคร นะแสดงบทเป็นเด็กเห็นไหมเด็กน้อยเด็กใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวมีสามีภรรยามีลูกมีครอบครัว แล้วก็เป็นพ่อเป็นแม่แล้วเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายจบบทละครชีวิต ชีวิตเราก็มีเท่านี้ ศึกษาให้ดีเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปบาทหมดเลย นะเป็นอิทัปปัจจยตาและปฏิสมุปบาท ดังนั้นสิ่งที่มีเนี่ยสิ่งนี้จึงมีนะ วันนี้จึงถือโอกาสฝากท่านทั้งหลายผู้รับชมรับฟังนะวันนี้ก็ ตัวน้อยตื่นมาแล้วนะเดี๋ยว จะให้ ตัวน้อยได้ ท่องกฎอิทัปปัจจยตาและปฏิสมุปบาทให้โยมได้รับฟังกันแล้วก็จะได้เข้าใจ ท่องหน่อยสิ่งนี้มี
สิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี สิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้น สิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี สิ่งนี้ดับไป สิ่งนี้ย่อมดับไป อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ สาธุ
ตบท้ายด้วยขอให้มีอายุวรรณะสุขภละ ซึ่งเป็นคำที่พระเจ้าทรงตรัสว่าผู้ใดก็ตามให้ข้าวให้น้ำให้ทาน ให้ยารักษาโรคเขาย่อมได้พรสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภละและปฏิภาณ ไม่ต้องให้ใครมาให้หรือไม่ต้องให้พระให้ผู้ทำก็ได้ขึ้นทันที เหมือนเรากินข้าวเราก็ได้ความอิ่ม เราร้อน เราไปอาบน้ำก็ได้ความเย็นใช่ไหมฮะ มันเป็นปฏิจจะทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นแหละ ท่านผู้รับชมทั้งหลายเมื่อเราเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้สิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นก็น่าเบื่อหน่าย ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นจริงจังอะไรได้เลย เหมือนกับร้อนกับหนาวกับเย็นนี่แหละใครจะชอบเย็นแต่พอเย็นมากๆก็ไม่ชอบอีกใครว่าจะชอบร้อนพอร้อนมากๆก็ไม่ชอบอีกก็เป็นอย่างนี้นะฮะ เมื่อเราเข้าใจตามความเป็นจริงก็จะเบื่อหน่ายเองแหละ เบื่อหน่ายจากการยึดถือเบื่อหน่ายที่จะ ไปยึดครอบครองอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นแต่จะเข้าใจหลักธรรมตามความเป็นจริงแต่ก็อย่าเบื่อหน่ายธรรมนะเบื่อหน่ายธรรมก็คือ เห็นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้แหละถ้ามีตาก็จะเห็นรูปมีหูจะได้ยินเสียงถ้ามีจมูกก็จะได้รับกลิ่น ถ้ามีลิ้นก็จะได้รับรสถ้ามีกายก็ได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนหนาวอย่างเนี้ยอ่อนแข็งอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เข้าใจตามความเป็นจริงอย่างนี้ก็โอ้ย ก็เบื่อหน่ายไปเองแหละเหมือนญาติโยมทั้งหลายเนี่ยอยากได้อายุยาวๆนะยืนนานใช่ไหม ลองโยมมีอายุสัก100 ปีหรือ90 ปีเนี่ยไปไหนไม่ไหวนะโยมยังอยากจะมีอายุ100 ปีใช่ไหม แต่ผู้รู้เห็นตามความเป็นจริงนะไม่อยากได้เลยอายุ100 ปีแล้วไปไหนไม่ได้ ไม่มีความสุขเลย คนแก่เนี่ยอย่างอาตมาเนี่ย63 ปีย่างก็64เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีความสุขนะ เต็มไปด้วยความทุกข์แต่ที่เรายังอยู่ก็เพื่อจะภาคเพียรทำให้เข้าใจหลักธรรมของพุทธะได้อย่าง ชัดเจนมั่นคงหนักแน่นแล้วพอถึงช่วงหนึ่งเราก็ต้อง จากไป แล้วก็ต้องตายไปนะ นี่ก็ขอโมทนากับคุณโยมนู้นนะจากต่างประเทศนะได้ แสดงความชื่นชมมาบอกโอ้ลูกเณรน้อยเก่งจังเลยสาธุเจ้าค่ะว่า เณรสาธุครับสาธุ
สาธุครับ
อ้าวหลวงว่าให้พรสปีให้โยมฟังหน่อยเลย
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติ ขายุโกภวะอภิวาคณสีลิจนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขัง พาลัง
อายุ7 ปีโยมเป็นหลานของยายชีมาบวชปีนี้เป็นรอบที่2นะ ก็ขอโมทนาขอเจริญพร